คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดี วันตรุษจีน ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ ปีนี้ขอให้โชคดี ขอให้ร่ำรวย ขอให้รวยวันรวยคืน เงินทองหลั่งไหล มีเงินใช้ไม่ขาดมือ สุขสันต์วันตรุษจีน เฮงเฮงเฮง รวยรวยรวยค่ะ วันนี้มีแนวทางพารวยของพี่นวลพาปลดหนี้ อาจารย์เต่าแปดแปดแปด และเลขติดดาวของอาจารย์บอม แต่ก่อนจะไปดูแนวทางเด็ดๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ มาเริ่มต้นกันเลยกับพี่นวลพาปลดหนี้ หนึ่งกุมภาพันธ์ งวดที่ผ่านมา ก็เป็นที่น่าเสียดาย หลุดไปนะ แต่ก่อนหน้านั้น สิบเจ็ด มกราคม ก็มีผลงานเข้าเลขเด่นเลขเก้า และเข้าสองตัวเก้าเจ็ด สถิติทั้งหมดที่เก็บมาเจ็ดงวด เลขวิ่งเข้าห้างวด เลขสองตัวเข้าสี่งวด มาดูกันต่องวดนี้ สิบหก กุมภาพันธ์ พี่นวลพาปลดหนี้ ให้เด่นสอง สองตัวมีสี่สอง ห้าสอง กับหกสอง สามตัวให้สี่ห้าสอง กับสี่หกสอง สาธุเลิกจน เลขสี่สองก็ตรงกันกับ แอดท็อป ไอ้ไข่ให้โชค และอาจารย์อ่อมฐานพัฒน์ และเลขหกสองยังตรงกันกับ แอดนู แอดวันชัย ฝันเป็นจริง อาจารย์นอตตี้ เลขหลุดวงใน สายในบอกมา และน้องพีมพารวย มาดูกันว่าพี่นวลพาปลดหนี้ งวดนี้จะพาปลดหนี้ได้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ มาต่อกันกับแนวทางของอาจารย์เต่าแปดแปดแปด งวดที่ผ่านมา หนึ่งกุมภาพันธ์ ก็หลุดไปเหมือนกันนะ แต่ก่อนหน้านั้นเขามีผลงานเข้าติดกันมาสามงวด ทั้งเข้าบนล่าง เจ็ดห้า กับ แปดห้า ในงวด สิบหก ธันวาคม เข้า เก้าแปด ในงวด สามสิบ ธันวาคม และเข้า เก้าเจ็ด ในงวด สิบเจ็ด มกราคม สี่งวดก็เข้าทั้งสามงวด หลุดไปแค่งวดเดียวเท่านั้น มาดูกันต่องวดนี้ สิบหก กุมภาพันธ์ อาจารย์เต่าแปดแปดแปด ให้สามตัวเม็ดเดียว เจ็ดสามแปด สองตัวมี แปดสาม แปดเจ็ด กับ เจ็ดสาม ให้ย้ำตัวเดิมกับงวดที่แล้วที่อาจารย์ให้มาเลยนะ และ สามแปด ก็ตรงกันกับอาจารย์นอตตี้ และหนุ่มสุพรรณ มาลุ้นกันว่าเลขอาจารย์เต่างวดนี้จะเข้าไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ มาปิดท้ายกันกับเลขติดดาวของอาจารย์บอม เป็นข้อมูลใหม่และเป็นข้อมูลที่มีอยู่จริง งวดที่แล้ว หนึ่ง กุมภาพันธ์ ให้เด่นเน้น สาม และให้ สามหก ซึ่งเลขก็ออก หกสาม เข้าเป็นตัวกลับนะคะ มาลุ้นกันต่องวดนี้ สิบหก กุมภาพันธ์ เลขติดดาว อาจารย์บอม ให้เด่นเน้น สอง สองตัวมี สองหนึ่ง สองสาม สองศูนย์ กับ สองเจ็ด สามตัวมี สองเจ็ดเก้า หนึ่งห้าสอง กับ ห้าสองสาม สองตัวอาจารย์ให้เน้น สองเจ็ด และ สามตัวให้เน้น สองเจ็ดเก้า นะคะ ให้เด่นปักหลัก สอง เหมือนกันกับแอดท็อปเลยนะ และยังมี สองศูนย์ สองหนึ่ง กับ สองสาม ที่ชนกันด้วยค่ะ สำหรับ สองเจ็ด ตัวเน้นก็ตรงกันกับแอดนูและเลขหลุดวงใน มาดูกันว่าเลขติดดาวอาจารย์บอม จะเข้าอีกเป็นงวดที่สองไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางที่ดี หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ